สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับพืชสมุนไพรที่น่าปลูกไว้ติดบ้านติดเรือนอีกหนึ่งต้น นั่นก็คือว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆ ว่านหางจระเข้เป็นต้นพืชที่มีเนื้ออิ่มอวบ แหล่งกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในคาบสมุทรอาหรับ สายพันธุ์ของว่านหางจระเข้มีมากกว่า สามร้อย สายพันธุ์เลยล่ะค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมีทั้งพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่มาก ไปจนถึงพันธุ์ที่มีขนาดเล็กกว่า สิบ เซนติเมตรเลยล่ะค่ะ ลักษณะพิเศษของว่านหางจระเข้คือมีใบแหลมคล้ายกับเข็ม เนื้อหนาและเนื้อในมีน้ำเมือกเหนียว ว่านหางจระเข้ผลิดอกในช่วงฤดูหนาว ดอกจะมีสีแตกต่างกัน เช่น สีเหลือง สีขาว และสีแดง เป็นต้นนะคะ ว่านหางจระเข้เดิมเป็นพืชเขตร้อน ต่อมาได้ถูกนำไปแพร่พันธุ์ในยุโรปและเอเชีย โดยปลูกเพื่อใช้ในการเกษตรและทางการแพทย์ รวมถึงสำหรับการตกแต่งและปลูกเป็นไม้กระถางประดับบ้านเรือนด้วยนะคะ การปลูกว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้ปลูกง่ายโดยการใช้หน่ออ่อนปลูกได้ดีในบริเวณทะเลที่เป็นดินทรายนะคะ และมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ดี จะปลูกเอาไว้ในกระถางก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ในแปลงปลูกก็ปลูกได้นะคะ ถ้าในแปลงปลูกควรปลูกห่างกันสัก หนึ่งถึงสอง ศอก เป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก แต่ต้องมีการระบายน้ำได้ดีพอนะคะ การรักษาแผล ว่านหางจระเข้ที่เรารู้จักกันดีว่ามีส่วนในการรักษาแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลสด ช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อนได้ด้วยนะคะ ว่านหางจระเข้มีฤทธิ์สมานแผล การที่แผลหายเร็วขึ้น เนื่องจากในว่านหางจระเข้มีส่วนเร่งให้เซลล์ผิวหนังแบ่งตัว เพื่อซ่อมแซมผิวให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ หรือหากนำว่านหางจระเข้ไปสกัดเป็นน้ำ เมื่อนำไปใช้ในการรักษาแผลผ่าตัด พบว่าช่วยให้แผลสมานเร็วขึ้น ป้องกันการเกิดรอยแผลเป็นด้วยนะคะเพื่อนๆหรือถ้าหากใครที่มีรอยแผลเป็นอยู่แล้ว เมื่อใช้จะช่วยขจัดรอยแผลที่เกิดขึ้น ทำให้แผลแลดูจางลงด้วยนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องการสมานแผลแล้ว ว่านหางจระเข้ยังมีการนำไปใช้ประโยชน์เพื่อลดการอักเสบด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่างที่เราเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่นำว่านหางจระเข้ไปเป็นส่วนผสมในรูปแบบต่างๆ ทั้งครีมทา รักษาโรคผิวหนัง และแผลอักเสบ ซึ่งจะช่วยให้ผิวหนังและเนื้อเยื่ออ่อน ลดอาการอักเสบลงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ รู้อย่างนี้แล้ว น่าหามาปลูกเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ